ยายจะหมกปลาเด้อ เด้อ สูตรโบราณเด้อนี่เด้อ มีตะไคร้ กระเทียม ใบมะกรูด พริกแห้ง เดี๋ยวแหลกแล้ว เดี๋ยวข้าวเบียร์ลงตำอีก นี่ สูตรโบราณพ่อแม่พาเฮ็ดมา ยายจะหมกห่อปลาช่อน ตำแหลกก่อนค่อยสิเฮ็ดได้ พริกแหลกแล้วต้องตำข้าวเบียร์ทีหลังให้มันแหลกๆ ค่อยสิมาปรุง ข้าวเบียร์บ่ทันแหลก ตำเฮ็ดปรุงบ่ทันได้ ยายจะหมกปลาสูตรโบราณเด้อ นี่ผักมีแล้วเด้อ เรียบร้อย อันนี้ปลาช่อน ปลาช่อน อันนี้ผักหอมกับดอกกล้วย อันนี้ปลาช่อนไข่ด้วย เห็นบ่ ไข่มันเหลืองเหืออยู่นี่ เอาลงมา บัดนี้จะเอาข้าวเบียร์เคี่ยงมันเด้อนี่เด้อ ตำข้าวเบียร์เรียบร้อยแล้ว ยายสิผสมเด้บัดนี้ ผสมกันให้มันเข้ากันก่อนค่อยสิห่อหมกได้ เอาเบิดก่อน เอาพริกนี่เบิดก่อน ใจเย็นๆ ใส่ปลาร้าเด้อ ใส่ปลาร้าลงไป จะเปล่าหนัก ละเอียดเกลือไปแล้วปลา หนักบ่ได้ ใส่ผงชูรสลงไปเยอะๆ ให้มันอร่อย ตำเครื่องครบเรียบร้อยเบิด หอมกระเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้ ยายจะคนให้มันเข้ากันก่อน ให้มันแตกก่อน ข้าวเบียร์แตกก่อน ข้าวเบียร์บ่แตกบ่หมกบ่ได้ ปลาช่อนไข่เฉย ปลาช่อนไข่เฉยเลย ดอกกล้วยกับต้นหอมนิดหนึ่ง ผสมกัน ตำข้าวเบียร์ใส่พร้อม พริกพร้อม อ้าว ขั้นตอนต่อไปยายสิหมกแล้วเด้อ นี่เคี่ยงเรียบร้อย เข้ากันเรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวยายสิหมกแล้ว เดี๋ยวใจเย็นๆ อุ้ย ตองก็สวย หาอันใบน้อยๆ มาฮองก่อน ยายจะหมกปลาแล้ว เดี๋ยวใจเย็นๆ อุ้ย พริกน้อย ขอพริกน้อยก่อนจักหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ ลืมพริกน้อย ใส่ลูกโดด เอาลงไป อุ้ย เบิ่งตอนปลาก่อน เดี๋ยวตอนใหญ่ ใจเย็นๆ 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 เอาผักใส่ก่อน นี่ยายขอลูกโดดใส่พร้อมเด้อนี่เด้อ นี่ลูกโดด ลูกโดดย่างใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนี่ ใส่เอาลูกโดดใส่ หามีคนอยากกิน เก็บมาสดๆ เลย อู้ ตำแจ่วกะปิคือแซ่บ มื้อหลังก่อน อ้าว ยายใส่แล้ว เดี๋ยวเบิ่งแม่เบิ่งปลาก่อน มีจักตอน มันได้ครบกัน ยายจะหมกแล้วนี่ ตุ้มเข้ามา หักเข้ามา หักบึ๊บเข้ามา หักบึ๊บเข้าไป ยายขอนี่ นี่จักหน่อยก่อน นะ เหน็บเข้ามานี่ เหน็บเข้ามานี่ เห็นไม้แหลมๆ แต่ละทางแหลม อู้ ไม้บ่เข้า ไม้ผุตัวนี้ ป๊าด ไม้ผุ ได้หนึ่งหมกแล้ว ยายใส่ซึ้งเด้อบัดนี้เด้อ น่าน ใส่แบบนี้ ได้หมกหนึ่งแล้ว หมกที่สองก่อน หมกที่สอง อ้าว ใส่ลงไป หมกที่สอง หาผักใส่ก่อน เอาผักใส่ก่อนเด้อ อ้าว เอาลูกโดดใส่อีกก่อน ลูกโดดพริกน้อย เอาลูกโดดใหญ่ใส่ก่อนนะ อ้าว ยายจะห่ออีก โอ้ เดี๋ยว จับมานี่ก่อนจักหน่อย อ้าว ยายสิห่ออีกโยนเด้อ อ้าว บุบเข้ามา หักมานี่ เดี๋ยว หักมานี่ หักมานี่ เอาตอง ใส่ก็ได้ดอก เอา มันใส่ยากนี่ เอาไม้ขัด เอาไม้ขัดกันเด้อ ขัดห่อหมกปลาช่อน ห่อหมกปลาช่อน เอาไม้หักตัวนี้ ไม้มันหัก เอาบ่ได้ เอาไม้ ห่อหมกปลาช่อน ได้หมกที่สอง อ้าว หมกอีกจักหมกก่อนเด้อ ได้อีกหมกหนึ่งอยู่ หมกที่สาม ได้อีกหมกเดียว เอาผักก่อน เอาผักในหม้อออกเบิดก่อน ข้าวเบียร์ก่อน ใส่ละซ้อนยาย ทีนี้เอาข้าวเบียร์ออกก่อน หมกที่สามเด้อนี่เด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ็ดใจเย็นๆ ทำใจเย็นๆ ไว้นี้ เอาลูกโดดใส่ ลูกโดดมีแต่ลูกใหญ่ๆ แหม สวยๆ เอาแดงใส่ก่อน อ้าว ห่ออีก นี่ หมกที่สามเด้อนี่เด้อ หมกที่สามแล้ว กลับเข้าไปนี่ ยับเข้ามานี่ ยับเข้ามานี่ นั่น เอาไม้ขัด โอ้ย ไม้คือหักดีนะไม้แหม โอ้ย ขอไม้ใหม่ก่อน ไม้หักดอก หาไม้ใหม่จักอันก่อน โอ้ย ไม้มันผุ อันนี้ได้บ่ หมกที่สาม หมก โอ้ หาไม้ใหม่ตัวนี้มันค่อยสิหัก ค่อยสิหมกได้ ไม้บ่แหลมว่ะ ไม้ใหม่ก่อนเด้อ หาตอกใหม่ก่อนจักอัน เอาได้ไม้มาแล้ว เบิ่งมันสิได้อีกบ่ ได้อยู่หวานี่ เออ ได้ ได้ เนี่ย หมกที่สาม อ้าว ใส่ซึ้งไว้ เดี๋ยวยายเอาตองปกก่อนเด้อ ตองปก เออ ได้สามหมกพอดี เอาปิดไว้เรียบร้อย เดี๋ยวหาถ่านมาใส่เตา อ้าว ถ่านใส่เตาก่อนบัดนี้ ค่อยสิค้าง ถ่านใส่เตาไว้ก่อน อ้าว เรียบร้อย ยายจะค้างแล้วเด้อบัดนี้เด้อ อันน้ำก็ใส่แล้ว ยายจะค้างแล้ว อ้าว หมกไว้นี่เป็นชั่วโมงพุ้นเด้ บัดนี้ค่อยสุก ยายเปิดเบิ่งก่อนเด้อ มันสุกไป ยายขอเบิ่งก่อน เอาหยังมาขีด เอาแนวมาตักก่อน เอาได้ ไปเบิ่งได้ อ้าว ยายสิตักออกเบิ่งก่อน ว่ามันสุกยัง อ้าว ยายสินั่งดูก่อน ว่ามันสุกหรือเปล่า ข้าวเบือสุกก็กินได้แล้ว เอาเบิ่งข้าวเบียร์ก่อน เออ ข้าวเบียร์สุกแล้ว ข้าวเบียร์สุกแล้ว ซิม ฮ้อน พอแล้ว แกะส่ำนั้นล่ะ